โอ้ยพี่น้อง สถานการณ์ขับรถไปเหตุงานน้ำท่วมครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกปี เดือนพฤศจิกาเนี่ยน้ำจะท่วมเบิดน้ำมันขึ้นนะแม่น้ำมันหนุนน้ำทะเลหนุนครับ รถมอเตอร์ไซค์ บางคันก็ไปบ่ได้บางคันก็ไปได้บางคันก็จอดดับ ข้างทาง ใครตอนที่ไปได้ก็ไป อันนี้คือ แถวบริเวณตำบลแหลมใหญ่ครับ แถวตลาดปลาแม่กลอง ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปีครับ เดือนพฤศจิกาเนี่ยใกล้ๆลอยกระทงเนี่ย แล้วน้ำทะเลหนุนน้ำทะเลหนุน นี่ แม่ค้าแม่ขายลอยน้ำลอยข้อขายของกัน มึงครับ เต็มไปเบิด นี่แม่ค้าแม่ขาย นี่ก็จะเป็น ตลาดสหกรณ์ประมง จังหวัดสมุทรสงครามหรือแม่กลองนี่ มามองนี่ก็เป็นเนิน น้ำท่วมพอทันถึงตอนนี้น้ำกำลังขึ้นอยู่ครับน้ำกำลังขึ้นอยู่เอาทั้งคุณติดอีกแล้ววะเนี่ย นี่มอเตอร์ไซค์ข้ามบ่ได้ครับจอด ตามข้างถนนคอมอแค่แม่ <laughs> โอ้ยเนาะที่ทันงานบ่เนาะ ทุกท่านเลย ทันงานบ่เนาะที่ทันงานบ่เนาะ พูดอ่ะเอามองนี่เป็นแอ่งอีกท่วมอีก โอ้โห มอเตอร์ไซค์นี่สิข้ามยากอยู่เด้อคันเป็นมอเตอร์ไซค์เตี้ยๆนี่ พูดอ่ะ โอ้มันสิท่วมฮอดบ้านเขาแล้วตัวนี้ อันนี้บ่แม่นฝนตกท่วมนะครับอันนี้เป็นน้ำทะเลหนุน เนาะน้ำทะเลหนุนจะเป็นแบบนี้ทุกปี นี่ พี่น้องเอ้ยพูดนะน้ำกำลังขึ้นแล้วครับ พูดนะน้ำข้างเรือเขาท่วมเบิด เบิ่งครับเบิ่งน้ำมันไหลเข้าบ้านครับพูดนะครับ บักยางแห้งเลย น้ำไหลเข้าบ้านคุณ วงน้ำวงทาลอยตุ๊บป้องเบิดกลับแล้วโอ้ยขอนใหม่มาหวงอยู่กลางทางเนาะเรา ไหลไปทางไหนเนาะเนี่ย เรานั้นบ่มีเหลือ โอ้ยค่อยๆพอไงค่อยๆค่อยๆน้ำมันตีใส่มอเตอร์ไซค์เขา เอื้อเฟื้อต่อกันครับ โอ้ย ข้าวท่วมเบิด เข้าที่ทำงานแล้วครับ ฮอดหม่องทำงานแล้ว ด้วยความเรียบร้อยปลอดภัย